สวัสดีครับ พบกับผม Batsmith กับเกม Ragnarok M หรือว่า Ragnarok Mobile เช่นเคยครับ ในวันนี้เรามาอยู่กันในคลิปละลายทรัพย์ อี พี ที่สามนะครับ อี พี นี้บอกไว้ก่อนเลยว่าผมจะใช้เงินจำนวนเยอะมากครับสำหรับผมแล้วมันเยอะมากเลยนะฮะ แปดสิบห้า เอ็ม ด้วยกันนะครับ บอกตรงๆเลยว่าผมเก็บมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดนะครับ <laughs> จนถึงวันนี้นะครับ ก็ใช้ไปบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ผมเก็บมาเพื่อสิ่งสิ่งนี้ครับอ่า จะสังเกตได้ว่าวันนี้ผมจะมาแปลกๆนิดนึงนะครับ ปกติแล้วผมจะมากับ Blacksmith ใช่ไหมครับพ่อค้านั่นเอง แต่ว่าวันนี้นะครับ ผมมากับ Wizard นะครับ แล้วก็ผมมีเงินอยู่ แปดสิบห้า เอ็ม นะครับ วันนี้ผมจะมาละลายทรัพย์นะครับ ก็คือ มาซื้อของแค่ชิ้นเดียวครับ ซึ่งราคามันเยอะมาก ก่อนหน้านี้ผมก็คิดอยู่แล้วนะฮะว่าคลิปละลายทรัพย์เนี่ย ผมจะทำอะไรต่อไปดี ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับ ก็มีโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องการตีบวกอาวุธด้วยนะครับ แต่ผมคิดไปคิดมาแล้ว ดวงผมน่าจะไม่ค่อยมีครับ และสิ่งที่ผมอยากได้นะครับ นั่นก็คือคาถา Wizardry Staff นะครับเขาเรียกคาถานี้ว่าคาถาเจาะเกราะนะครับ บวก สิบสอง นะครับ ซึ่งจะอยู่ที่ราคา แปดสิบห้า เอ็ม นะครับ ค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวสำหรับบางคนนะครับ ที่เคยดูคลิปผมก่อนหน้านี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมเล่นตัวหลักเป็น Wizard นะครับ ส่วนพ่อค้าเนี่ยผมเล่นเป็นอาชีพรองนะครับ ก็คือผมเล่น Wizard ก่อน แล้วผมค่อยสวิตช์ไปเป็นพ่อค้านะครับ เพื่อทำการหาเงินนะครับ <laughs> มาซื้อของให้กับ Wizard นะครับ อ่า เนี่ยครับ บวก สิบสอง นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสี่ ล้านนะครับ แปดแสนนะครับ เกือบเกือบ แปดสิบห้า นะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมเข้ามาดูเนี่ยมัน แปดสิบห้า เอ็ม นะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ แปดสิบสี่ ล้านถึง แปดสิบหก ล้านนะครับ แล้วแต่อารมณ์ของมัน <laughs> ซึ่งผมก็ไปดูมาแล้วนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ หรือว่าเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ย ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ตกต่ำไปกว่านี้แน่นอน เพราะฉะนั้นซื้อมาเรียกได้ว่าไม่ขาดทุนนะครับ ถ้าจะขาดทุนเนี่ย เอามาขายก็อาจจะขาดทุนในเรื่องของภาษีในการขายนะครับ ซึ่ง แปดสิบสี่ เอ็ม นะครับ <laughs> หรือว่าประมาณ แปดสิบห้า เอ็ม โดยประมาณนะครับ เก็บตังค์มาทั้งชีวิตเลยเนี่ย <laughs> แต่ของมันจำเป็นต้องมีครับ กดซื้อไปเลยแล้วกันฮะ ผมได้ใช้เงินไปทั้งหมด แปดสิบสี่ ล้านครับ หรือว่า แปดสิบห้า ล้านนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กดรับไปเลยครับ โอ้โห แบบ หมดตัวกันเลยทีเดียวนะครับ แปดสิบห้า เอ็ม อ่ะ เรามาคุยกันก่อนนะครับ ว่าทำไมผมถึงเลือกซื้อ เอ่อ Wizardry บวก สิบสอง นะครับ หลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะครับ ว่าเกมนี้บวกได้สูงสุดถึง สิบห้า นะครับ แล้วบวก สิบสอง กับบวก สิบ เนี่ย มันก็ต่างกันแค่ สอง ใช่ไหมครับ แล้วก็ Attack ตรงเนี้ยมันก็จะต่างกันไม่เยอะใช่ไหมครับ แต่ว่าในอนาคตนะครับ เจ้า Wizardry ตัวนี้นะครับ เขาจะมี option พิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือ ถ้าเป็นคาถานะครับบวกสิบสองเนี่ยจะเพิ่ม M Attack นะครับบวกอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็น option พิเศษสำหรับเอ่อ Wizardry ที่บวกสิบสองเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมจะมาทำคลิปละลายซับ <laughs> ตีบวกถึงบวกสิบสองเนี่ยผมคิดว่า <laughs> ผมไม่น่าจะสามารถตีบวกได้นะครับเพราะว่าบวกสิบเนี่ยมันมีระยะปลอดภัยใช่ไหมฮะแต่ว่าบวกสิบเอ็ดขึ้นไปเนี่ยมันต้องใช้เป็นอีลูเทพนะครับแล้วก็ไม่มีระยะปลอดภัยนะครับ หมดตัวกันเลยทีเดียวครับเหลืออยู่ สามแสน กว่าๆเลยนะครับ โอเคถ้าจบคลิปนี้ไปแล้วก็น่าจะ ต้องอีกสักพักใหญ่ๆนะครับกว่าผมจะกลับมาทำเป็นคลิปละลายซับได้นะครับ โอเค ในเมื่อเรามีของแล้วนะครับเรามาลอง damage กันครับว่า ระหว่าง Wizardry นะครับหรือว่าคาถาเจาะเกราะนะครับบวกสิบสองกับ คาถา Meteor นะครับหรือว่าคาถาที่ไล่เวทหมู่แรงนะครับอันไหนเนี่ยมันจะดีหรือว่าอันไหนมันจะแรงกว่ากันนะครับ เพราะว่าดูจาก M Attack นะครับก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับบวกเจ็ดสิบสองกับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บวกเก้าสิบเจ็ดนะครับแต่แลกมากับเงิน แปดสิบสี่ เอ็ม นะครับค่อนข้างจะเยอะกันเลยทีเดียวอ่ะสำหรับคาถา Meteor อันนี้ก็ราคาประมาณสามล้านนะครับแล้วก็มี op ประมาณนี้นะครับให้ดู op ด้วยอ่าส่วนนี้ก็ op ประมาณนี้นะครับ op ก็ต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่มากสักเท่าไหร่นะ เรามาดูกันที่คาถา Meteor หรือว่าคาถาแดงเนี่ยพลังในการโจมตีจะเป็นเท่าไหร่นะครับสำหรับ Firebot นะครับ ผมใช้อยู่ที่เลเวลสิบนะครับ เมื่อโจมตีไปแล้วจะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ส่วน Meteor นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบสาม นะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน กับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนาะอ่ะ เรามาลองกันที่ Wizardry ที่ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อสักครู่นี้ครับ ไปกันที่ไฟบอร์ดก่อนครับ ไฟบอร์ดอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เอาอีกสักหนึ่งครั้งครับ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับ เพิ่มขึ้นมาจำนวนประมาณ สามพัน นะครับ อ่า แล้วดูที่ Meteor ล่ะครับ Meteor จะเบากว่านะครับ เพราะว่าถ้าเป็นคาถา Meteor บวกหกเนี่ย จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ แต่เนี้ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นเวท Meteor เนี่ย ก็ต่างกันอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่นะ แปดร้อย ใช่ไหมครับ โดยประมาณแล้วกันนะครับ ก็อันเนี้ยสามล้านนะครับ กับอันนี้แปดสิบสี่ล้านนะครับ <laughs> ถ้าเป็นตีเดียวนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะคุ้มอยู่นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ด้วยเลยแล้วกันนะครับ สำหรับคฑาเจาะเกราะราคา แปดสิบสี่ ล้านนะครับ ก็เรียกได้ว่าบวก สิบสอง เนี่ยซื้อมาค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับ เพราะว่าสามารถใช้ได้ยันจบเกมเลยนะครับสำหรับบวก สิบสอง เนี่ยก็ค่อนข้างจะโอเคแล้ว ในอนาคตนะครับสำหรับอาชีพ Wizard ก็จะเปลี่ยนไปเป็นอาชีพ Warlock ใช่ไหมครับ ซึ่ง skill ท่าไม้ตายที่รุนแรงนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น skill เดี่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Vortex หรือว่า skill Chain Lightning นะครับ ก็เป็น skill เดี่ยวทั้งนั้นนะครับ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาใช้เป็น Wizardry นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบแล้วกันนะครับ ชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ